การพัฒนา นั้นได้มีกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง Impact ให้กับประเทศชาติ เรา ต่อไปในอนาคตนักศึกษาที่เรียนอยู่พระนครเหนือ
น้ำตาน้ำตาน้ำตานะครับ ถ้าใครที่ชูน้ำตาไปไปตัดออกนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเท่ากับหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ครับ
มัน
จึงมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนา soft skill นี่ก็เป็นเหตุผลที่เรามานั่งรวมกันในวันนี้ และเราก็จะได้รับการสนับสนุนเพื่อเราบอกว่าเราพัฒนา soft skill ให้เด็ก เพราะอันอื่น เอ ไอ มันอาจจะทำได้ แต่สิ่งเหล่านี้ เอ ไอ อาจจะทำแทนไม่ได้นะครับอันนี้